ยังไม่ได้เล่าเรื่องราวของการทุ่มระเบิดสื่อในการประชุม จี พี ซี นะฮะซึ่งในญี่ปุ่นซึ่งวอนญี่ปุ่น อย่าให้เป็น ให้เป็นอันธพาลนะครับดร.สามารถวอนญี่ปุ่นอย่ากดดันเปิดด่านชายแดนเพื่อป้องกัน safe free safe play นะครับ safe play ชนครับ ซึ่งทางเลือกช่วยต่อลมหายใจให้กัมพูชาก็เท่าส่งเสริมการพฤติกรรมอันธพาลให้ยิ่งได้ใจ ทั้งแอบวางทุ่มระเบิดบุกรุกชายแดนไทยไม่ได้ปิดด่านเพื่อเอาเปรียบแต่เป็นอาวุธในการเจรจานะครับคุณผู้ชมฮะ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาดร.สามารถ ราชพงศ์สิทธิ์ ใช้พื้นที่ Facebook ส่วนตัวแสดงให้เห็นถึงกรณี เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศกัมพูชา เรียกร้องเร่งเปิดด่านชายแดนระบุว่าคนที่ติดตามปัญหาชายแดนไทยกัมพูชายังคนเห็นว่ากัมพูชาไม่ต่างจากอะไรจากอันธพาลประจำอาเซียนครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังเคลื่อนไหวแนวทางชายแดนและแอบวางทุ่นระเบิดรุกชายแดนไทยยั่วยุทหารไทยครับและปล่อยปัญหาลอบลอบเข้าเมืองค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เหล่านี้เป็นไม่เคารพต่อตกลงชายแดนครับข้อตกลงอีกหนึ่งรอเตอร์สามารถมีระบุด้วยว่ากัมพูชามักจะ ท่าทีนะครับแข็งกร้าวเมื่อเสียเปรียบแต่เรียกร้องเอาเปรียบ เมื่อได้โอกาสใช้นโยบาย ได้เปรียบก็เอาเสียเปรียบก็โวยนะฮะ สร้างความปั่นป่วนให้เพื่อนบ้านไม่หยุดหย่อนนี่ไม่ใช่พฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่ดี แต่คือพฤติกรรมอันธพาลที่คอยสร้างปัญหาในคนอื่นนะครับข้อที่หนึ่งคือญี่ปุ่นต้องไม่เป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจอันธพาลญี่ปุ่นในฐานะผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ให้ความช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอดกำลังพยายามจะกดดันไทยให้เปิดด่านโดยเร็วเพื่อป้องกัน supply chain หรือระบบทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง กับการผลิตสินค้าหรือบริการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับ และผลประโยชน์ของบริษัทญี่ปุ่น หาทางญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่น แต่หากญี่ปุ่นเลือก ช่วยต่อลมหายใจให้กัมพูชา และเท่าเทียมกับส่งเสริมพฤติกรรมอันธพาล และให้ยิ่งได้ใจถึงเวลานี้ญี่ปุ่นจะต้องเลือกแล้วว่า ยืนอยู่ตรงไหน จะกดดันให้กัมพูชาเลิกพฤติกรรมอันธพาล หรือจะเลือกเป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจทำให้อันธพาลได้ใจ ญี่ปุ่นอย่าเผลอตกหลุมพรางทั้งๆที่มีอำนาจต่อรองทั้ง โอ ดี เอ ความช่วยเหลือพัฒนาอย่างเป็นทางการ เงินลงทุนบทบาท ในเวทีโลกจึงควรใช้พลังนี้ บังคับให้อันธพาลเคารพกติกา นะครับ ข้อที่สองก็คือ ไทยไม่ใช้เหยื่อของอันธพาล ไทยไม่ได้ปิดด่านเพื่อเอาเปรียบ แต่เพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคง การปิดด่านคือเป็นอาวุธการเจรจาของไทย หา หากรีบปิด ด่านโดยยังไม่ได้สามารถ แก้ไขปัญหาชายแดนได้จะทำให้เสียอำนาจการต่อรอง ไทยไม่ได้ต้องการปิดกั้นการค้าแต่จะเปิดด่านในนั้นครับ แต่อย่างน้อยทุกคนมีการกำหนดชายแดนให้เป็นยุติ ให้แผนที่มาตราหนึ่งส่วนห้าหมื่น ไม่ใช่หนึ่งส่วนสองหมื่น หนึ่งถึงสองแสนหมื่นเนาะหนึ่งหนึ่งช่วงถึงสองเออสองแสนหมื่นต่อสองแสน นะหนึ่งต่อห้าหมื่นหนึ่งถึงสองแสน มันเกินควรอ่ะจริงๆนะฮะ อ่ะใจความสำคัญว่าเป็นอย่างไร ผมซาบซึ้งใจในความรักชาติของพ่อค้าแม่ค้าชายแดนหลายราย ที่ให้สัมภาษณ์ว่าแม่ค้าขายไม่ดีแต่จะยอมมองโทอดทนเพื่อความมั่นคงของประเทศเรายังไม่อยากให้เปิดด่านตอนนี้ ดร.สามารถระบุว่าพร้อมวิงวอนให้ญี่ปุ่นหันไปกดดันกัมพูชาให้เลิกทำตัวเป็นอันธพาล แล้วกลับตัวมาเป็นเด็กดีทุกปัญหาเป็นคลี่คลายอย่าต่อลมหายใจอันธพาลชายแดนอีกต่อไปเพราะทุก ทุกคนทุกครั้งนะครับที่ยอมตามใจหลายปัญหาจะยิ่งบานปลายนะครับ นี่ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละนะครับหลังจากที่เอ่อหลายๆท่านก็ ผมไม่รู้ใจเหตุการณ์ยังไงนะฮะ อ่ะมีเรื่องล่าสุดวันนี้ครับเรื่องล่าสุด กัมพูชาการละครนะฮะเขมรการละครแหละเอาจริงๆนะก่อนจะไปเรื่องอื่นวันนี้ เรื่องราวของภูมะเขือก่อนวันนี้ภูมะเขือขึ้นนะฮะหลังจากที่สู้รบมานานนะครับแต่สุดท้ายก็ได้เฮ้ยมีความชื่นชมนะก็น่าติดตามกันหลังจากที่คือแผ่นดินไทยภูมะเขือนะครับนะฮะยิงกันสู้ไม่กับเขมรน่ะหลังจากที่เอ่อสภาพ พังนะฮะในวันนี้ทางกองทัพบกเปิดเผยภูมะเขือหลังปรับปรุงตอบย้ำให้รู้ว่านี่คือประเทศไทยความภูมิใจในทหารกล้าปฏิบัติหน้าที่จริง บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สิบหก กันยายนที่ผ่านมาครับกองทัพบก เปิดภาพภูมะเขือก่อนหลังปรับปรุง พร้อมระบุว่าเดินหน้าแอดมินเพจกองทัพบกและคณะจะไปเยือนสถานที่จริงโดยเก็บบรรยากาศและสัมภาษณ์ทหารผู้กล้าปฏิบัติจริงผ่านบรรดา เอฟ ซี เพื่อแสดงให้สาธารณชนทั่วโลกให้เห็นรับรู้เรื่องความจริง ว่านี่ที่นี่คือแผ่นดินไทยครับแผ่นดินเอ่ยไทยกันเดียวกันกันจอมพลัง นาย นายกันทัศพงษ์ไพบูลย์เวชนะครับ ซึ่งมีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมภูมะเขือนี่ไม่ต้อง เอ ไอ นะครับความภาคภูมิใจของทหารไทยเอาพื้นที่กลับมา ไทยครับและมีหลวงหลวงตามาเยือนช่วยทำถนนภูมะเขือผ่านเขมรถกเถียงว่าภูมะเขือขึ้นฝ่ายไทยนำฝ่ายเผยแพร่ เอ ไอ ช่วย แชร์และธงชาติไทยบนภูมะเขือ เพื่อตอบย้ำให้เห็นว่าแผ่นดินไทยซึ่งภูมะเขือจุดนี้มองเห็นทั้งหมดว่าเขมรอยู่ด้านล่างเคลื่อนไหวย้ายกำลังอย่างไรนะครับ นี่ภูมะเขือง่ายติดตามกันนะครับ โอ้สูงเลยแต่ข้างล่างเนี่ย เห็นเห็นนะวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ เห็นชี้อะไรชี้อะไรโอ้โหขึ้นไม่รู้ว่า เอออ่านหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวคอยติดตามเรื่องราวของกันนะฮะคือในภูมะเขือก็น่าติดตามว่าเฮ้ย มันเป็นพัฒนาก็น่าติดตามด้วยนะครับนะครับ ผมก็จริงๆนะในภูมะเขือ ถ้ามันนี้ลงได้ไง นะฮะ อ่ะวันนี้